นี่คือคอกกั้นเด็ก Bpastel รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น HOMEY
ราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นเพียง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ได้คอกดีๆ สวยๆ แบบนี้แล้วค่ะ
เรามาดูรายละเอียดของ Bpastel รุ่น HOMEY กันดีกว่าค่ะ สีของเขานะคะก็จะเป็นสีออกพาสเทลนะคะ ผลิตจากวัสดุที่ปลอดภัยนะคะ ได้รับมาตรฐานมอกค่ะ ว่าปลอดภัยสำหรับเด็ก ทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็สงสัยนะคะว่า คอกกั้นเด็กเนี่ยเหมาะกับใคร คอกกั้นเด็กเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเด็ก หก เดือนขึ้นไปเนี่ยเขากำลังหัดในการเดิน และเขาต้องการพื้นที่ในการเดินในการเกาะจับนะคะ ซึ่งคอกกั้น Bpastel รุ่น HOMEY เนี่ยค่ะ เป็นคอกกั้นที่มีความสูงพิเศษนะคะ มีความสูง หกสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ และหนึ่งเซตนะคะจะประกอบไปด้วยแผงใหญ่ๆ สองแผงค่ะ นั่นก็คือแผงของประตูนะคะ แล้วก็แผงสำหรับของเล่นเสริมพัฒนาการของน้องนะคะส่วนแผงเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นพาเนลเล็กๆที่เชื่อมต่อให้เป็นคอกนะคะ ส่วนในเรื่องรายละเอียดชิ้นงานนะคะ ระหว่างพาเนลเนี่ยเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์ ซึ่งตัวอะแดปเตอร์เนี่ยก็จะเป็นมีแบบตรง แล้วก็มีแบบโค้งเพื่อรับมุมนะคะ ส่วนในตัวอะแดปเตอร์เนี่ยด้านล่างเขาจะมีตัวกันลื่นนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อแล้วก็ติดกับพื้นเพื่อป้องกันการโยกของน้องพาเนลนะคะก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นเนื่องจากมีตัวข้อต่อเนี่ยค่ะ ต่อเพิ่มความแข็งแรง ส่วนในเรื่องความปลอดภัยนะคะ เรามาดูตัวแผงหลักแผงใหญ่สองแผงกันนะคะ นั่นก็คือแผงประตู แผงประตูเนี่ยจะออกแบบให้ล็อกจากทางด้านนอกนะคะ ป้องกันการเปิดประตูจากทางด้านในของน้องนะคะ ส่วนแผงของเล่นเนี่ยช่วยน้องเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะที่สำคัญนะคะ คอกกั้นเด็ก Bpastel รุ่น HOMEY เนี่ยเขามีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นเพียง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาแบบนี้มีจำนวนจำกัดรีบๆเลยนะคะ
สอบถามและสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอด Mom and Me Store ไอ จี Facebook และเพื่อไม่ให้พลาดชมสินค้าดีๆเพื่อลูกน้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ